เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่ 3 ช่วงสายตรงจากสภานะครับ สายตรงจากสภาวันนี้เนี่ยผมก็จะพาไป ขยายความว่าด้วยเรื่องของการประชุมรัฐสภาในวันนี้ ซึ่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้แล้วครับว่าก็มีการหารือมีการประท้วง มีการเสนอยติซ้อนไม่ซ้อนกัน เรียกว่าสับสนโอลหม่านกันพอสมควรเลยทีเดียว ในส่วนของคนที่ติดตามข่าวสารการเมืองก็คงจะ ดูการถ่ายทอดสดหรือฟังเสียงการถ่ายทอดสดทางวิทยุ ในส่วนของนักข่าวหรือคนข่าวอย่างพวกผมก็ต้องเกาะติดสถานการณ์นะครับ ก็เลยอยากจะ นำเรื่องราวมาสื่อสารกัน ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะตั้งคำถามอยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่เขากำลัง โต้แย้งกันมีการประท้วงกันอภิปรายใส่กันนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ผมเริ่มแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับ ก็คือการประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2เนี่ย ซึ่งครั้งแรกเนี่ยมีการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมก็ปรากฏว่า มีการเสนอชื่อคุณพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแล้วก็หัวหน้าพรรคก้าวไกล และก็แคนดิเดตรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ให้เข้าสู่สภาเพื่อมีการโหวตรับรอง ปรากฏว่าเสียงโหวตของคุณพิธาจากสภาล่างแล้วก็สภาบนก็คือจากทั้งสสแล้วก็สวเนี่ย ไม่เกินกึ่งหนึ่งในจำนวนสมาชิกรัฐสภา200ประธานโทษ750 คน นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่จะต้องมีการนัดหารือกันใหม่ ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปมเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า มันเสนอผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่ได้รับการโหวตแล้วเนี่ยมันก็น่าจะตกไป เพราะมองตีความว่าการเสนอชื่อคุณพิธาขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการผ่านการโหวตของรัฐสภานั้นนี่คือยติแต่ก็มีคนไปยกกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่านี่มันไม่ใช่ยติมันเป็นระเบียบ ตามกฎหมายนะครับมันเป็นข้อบังคับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา272มันก็เลยมีปัญหาเรื่องการตีความกันแตกต่างแต่ถ้ามองโดยหลักการหลายคนก็บอกว่าถ้ามองโดยหลักการไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของกฎหมายอะไรในกฎหมายที่เกี่ยวพัน กับการประชุมรัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรแม้ว่าจะเป็นกฎหมายในรัฐธรรมนูญมันก็ต้องเป็นยติไม่ใช่หรือนะครับอันนี้ก็แต่อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าไม่ใช่นี่คือการทำตามกรอบระเบียบวาระ นะครับระเบียบวาระที่อ้างถึงรัฐธรรมนูญ นะครับ บทบัญญัติที่272อันนี้เขาก็ว่ากันไปนะครับ มีการอ้างถึงนะครับมีการอ้างถึง ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2563 ข้อที่ 41 ที่เอามาอธิบายว่ายติใดซึ่งตกไปแล้วห้ามนำยติขึ้นเสนอซ้ำเว้นแต่ยติที่ยังไม่ได้มีการลงมติ หรือยติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาตแต่อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับประธานรัฐสภาจะพิจารณาให้มีการเสนอยติดังกล่าวซ้ำหรือไม่ คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ว่าความกันตาม นะครับ ข้อบังคับการประชุม ของรัฐสภาข้อที่ 41เนี่ย จะเห็นต่างเห็นแย้งกันยังไงไม่ว่าในส่วนของสมาชิกที่ประชุมของทั้งสองสภาแต่ การวินิจฉัยอยู่ที่ตัวประธานรัฐสภา ประธานรัฐสภาตอนนี้ก็คือท่านอาจารย์วันนอร์ มูฮัมหมัดมัทธา ซึ่งหลายคนบอกอาจารย์ก็วินิจฉัยไปเลยสิในฐานะตำแหน่งประธานสภามันดูง่ายในการพูดมันดูง่าย ในความนึกคิดแต่ในสถานการณ์ซึ่งมีความเห็นต่างทางการเมืองกันแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าประธานจะตัดสินไปทางใดทางหนึ่งหรือทุบเปรี้ยงไปเนี่ย มันก็จะมีข้อครหาทั้งสองฝ่ายว่าอาจ จะเป็นการทำหน้าที่ประธานโดย นะครับมิชอบ เมื่อวานนี้เขาก็เลยมีการหารือวิป3ฝ่าย วิป3ฝ่ายในการที่จะให้บรรลุข้อตกลงในการประชุมรัฐสภาวันนี้ราบรื่น ก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน จะให้อภิปราย กัน2ชั่วโมง จะอภิปรายกัน2ชั่วโมง ว่ามันเป็นยติไม่เป็นยติ แล้วเดี๋ยวประธานจะวินิจฉัยหลังจากอภิปรายกันไปเสร็จก็ปรากฏเปิดประชุมสภามา ท่านอาจารย์วันนอร์ก็เปิดให้มีการ เสนอรายชื่อ นะครับเสนอรายชื่อ ก็มีการเสนอแล้วก็มีการ ขานชื่อ นะครับเสียบบัตรรับรอง ถูกต้องตามระเบียบ ประเด็นมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่บอกว่าเสนอซ้ำได้ก็บอกว่ามันต้องเดินไปแล้วในเมื่อไม่มีใครค้านในตอนเสนอชื่อ แต่คนก็บอกว่าก็คุยกันมาแบบนี้เสนอก่อน มันก็เลยมีการหยิบยกขึ้นมาว่าในส่วนของข้อบังคับรัฐสภาจะมาใหญ่ นะครับกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ฝ่ายที่บอกว่าอ้าวงั้นถ้าเผื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าไว้แล้วไม่บรรจุเข้าสู่ การประชุมสภาไม่บรรจุเป็นญัตติมันจะมีการหารือกันได้ไหมมันก็เลยสภาพบรรยากาศในที่ประชุม นะครับก็เป็นอย่างที่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เห็นและได้ติดตามกันอยู่นะครับก็ประท้วงคนละนุบคนละนับด้วยหลักการเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้ามาจัดรายการได้สอบถามผู้รู้เขาบอกว่าโดยหลักการเนี่ยน่าจะเป็นการ เปิด โดยท่านประธาน แล้วก็ให้ท่านประธานเนี่ยเปิดหารือก่อน ว่าการเสนอ ชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13เนี่ยเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติ ให้เขามีการอภิปรายให้มีการแสดงความคิดเห็นกันก่อนแล้ว ครั้งนี้จะเสนอได้อีกหรือไม่หรือไม่งั้นก็เปิดมาเลยว่าเราจะมาพิจารณากันก่อนที่ประธานจะใช้อำนาจในการวินิจฉัยว่าจะสามารถเสนอชื่อคุณพิธาริมเจริญรัตน์เข้าสู่วาระการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อีกได้อีกหรือไม่นะครับก็ให้เปิดอภิปรายไป พอมันไม่คลิกตามขั้นตอนนิดเดียวมันก็เลยกลายเป็นประเด็นโต้แย้งแล้วก็กลายเป็นประเด็นแสดงความคิดเห็นกันทางการเมืองนะฮะ แล้วก็ ถ้าเรามาไล่ดูนะครับ ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาปีพ.ศ. 2563 ส่วนที่2เนี่ยการเสนอยติตั้งแต่ข้อ 29 ถึง 41 เนี่ยก็จะพบว่าการระบุถึงญัตติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้ประกอบด้วย ข้อ 29 ญัตติทั้งหลายต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือต่อประธานรัฐสภาและต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า 10 คน ข้อ 30 ญัตติขอให้ประชุมรับญัตติที่เป็นร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปของผู้นำฝ่ายค้านญัตติขอแก้ไขตามรัฐธรรมนูญญัตติขอให้รัฐสภาเสนอชื่อนายกนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองญัตติคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ข้อที่ 31 ญัตติขอให้รัฐสภามีมติกรณีแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาข้อที่ 32 ญัตติขอให้ปรึกษาหรือพิจารณา เป็นเรื่องด่วนก่อให้มีการเปลี่ยนวาระการประชุมรัฐสภาเป็นต้นเนี่ยมันผูกกันไว้หมดเลยเนี่ยนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักกฎหมายเองก็มีการตีความกันไปต่างๆนานานักรัฐศาสตร์ก็ตีความกันไปต่างๆนานา นะครับมันก็เลยอยู่ที่ว่าการประชุมในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยหาข้อสรุป นะครับแล้วก็ข้อยุติการลำบากถ้าใครที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็พลิก ระเบียบ ข้อบังคับการประชุมรัฐสภากันไปมาแล้วเรียกว่า หัก เหลี่ยม เฉือนคมลบมุมกันด้วยข้อ ระเบียบ บังคับการประชุม แล้วก็ตีความระเบียบข้อบังคับการประชุมกัน มาในกรณีที่เสนอชื่อบุคคลนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองเป็นนายกเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปสนใจมันแต่ว่าผมจะบอกไว้ว่า มันมีบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมข้อที่30และข้อที่138ระบุชัดเจนว่าสมาชิกรัฐสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่สามารถเข้าชื่อเสนอยติต่อประธานรัฐสภาเพื่อขอให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยมีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกจากบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองได้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เสนอบัญชีรายชื่อจากพรรคการเมืองก็คือแคนดิเดต รายชื่อของพรรคการเมืองนั่นเอง แล้วก็ ถ้าเผื่อว่าเสนอมาแล้วในฐานะคนนอกนะในฐานะคนนอกแล้วมติไม่เห็นชอบ นายกคนนอกก็จะทำให้สมัยประชุมดังกล่าวไม่สามารถเสนอยติ เพื่อเสนอนายกคนนอกได้อีกเพราะเป็นยติซ้ำตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่41นี่เขายกขึ้นมาเพื่อที่จะกล่าวถึงว่า ถ้าไปถึงขั้นตอนนั้น ต้องเสนอยติ ขอมติที่ประชุมว่าจะเอาคนนอกหรือไม่ ถ้ามติบอกเฮ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ต้องแล้วว่าหาคนในสภาตามแคนดิเดตนี่แหละตามรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคนี่แหละก็จบไป ไม่ว่าการประชุมกี่ครั้งกี่ครั้งจะไม่ได้นายก คนในที่มีรายชื่อในแคนดิเดตของพรรคการเมืองต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเสนอได้อีกนอกจาก สมัยประชุมสภาในครั้งหน้า สมัยประชุมรัฐสภาในครั้งหน้าเนี่ยนะฮะ อันนี้เขาว่าตามยติ เขาว่าตามระเบียบข้อบังคับที่41เพราะเสนอเป็นยติ ประเด็นมันก็เลยกลายเป็นว่า มีการเสนอชื่อคุณพิธา เพื่อเข้าสู่การโหวตในการประชุมรัฐสภาเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30แล้วโหวตไม่ผ่านเนี่ย มันเป็นญัตติหรือไม่ป้มอยู่ตรงนี้มันเป็นถือว่าเป็นญัตติหรือไม่ นะครับตอนนี้ก็ เมื่อช่วงเช้าเราก็เห็นอภิปรายกันนะครับก็มีการประท้วงกัน ก็ต้องดูกันแหละครับว่าจะไปจบกันตรงไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็มีกระแสเร้า ออกมาจาก ในส่วนของ8พรรคการเมือง หรือแม้แต่มือกฎหมาย นะครับ ของปีก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าโหวตได้ นะครับโหวตได้บางคนนี่ใช้คำแบบติดตลกบอกโหวตกันให้เหนื่อยไปข้างนึงบางคนบอกโหวตกันจนกว่าจะได้หรือจะเป็นอื่น ก็ยึดถือในหลักการนั้น แบบคร่าวๆมาก่อน พอมีการประชุมมีการ ประชุมหารือ8พรรคการเมืองเซ็น MOU แล้วก็มีข้อตกลงร่วม ในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรลงตัวกันแล้ว นะครับมีการประชุม สภา โหวตเลือกประธานและรองประธานคนที่1และคนที่2ของสภาไปเรียบร้อย รองประธานสภาคนที่3ก็ออกให้ข่าวกับสื่อมวลชนเลยว่าจะเปิดโอกาส ให้พรรคก้าวไกล หรือ8พรรคการเมืองที่ จับมือกันเซ็น MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นสามารถที่จะเสนอชื่อคุณพิธาเข้าสู่การโหวต ของรัฐสภาได้3ครั้ง ได้3ครั้ง ทุกคน ก็เข้าใจว่าทำได้3ครั้งนะครับทำได้3ครั้ง พอผ่านมาอีก2วันมีการประชุมร่วมกัน ระหว่างวิป ทั้งสสและก็สวแล้วก็ประธานสภาคนที่หนึ่งรองประธานสภา รองประธานสภาคนที่หนึ่งรองประธานสภาคนที่สอง ก็ปรากฏว่า มีกระแสออกมาบอกว่าน่าจะให้โหวต2ครั้ง นะครับน่าจะให้โหวต2ครั้ง วงการข่าวสารหรือข้อมูลของพี่น้องประชาชนคนที่ติดตามการเมืองเริ่มสับสนว่าตกลงจะ เสนอชื่อคุณพิธาเข้าสู่การโหวตของรัฐสภาได้กี่ครั้งกันแน่ก็มีการเข้าไปค้นหา ข้อมูลทางกฎหมายก็ปรากฏว่าไปดูที่272นะครับ พอไปดู272เนี่ยหลายคนก็ต้องกลับมาตีความว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมใช้คำแบบนี้แล้วกัน การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคการเมืองที่มีสิทธิเสนอในสภาเนี่ยถือว่าเป็นญัตติหรือเปล่า พอมาดูระเบียบข้อบังคับก็ยังกำกวมอยู่ว่าจะเป็นมติหรือไม่เป็นมติ นอก หลังจากณห่วงเวลานั้นจนมาถึงวันนี้ก็เริ่มมีการสับสนแต่ละฝ่ายก็หยิบการตีความที่รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อฝั่งฝ่ายของตัวเองมาอธิบายกับสังคม ผ่านสื่อมวลชน ทั้งสื่อกระแสหลักแล้วก็สื่อโซเชียลรวมไปจนถึงสื่อออนไลน์ คราวนี้ก็ยุ่งเสีย จนล่าสุดเมื่อวานนี้ ก็มีการพยายามประชุมวิป3ฝ่ายวิปวุฒิ วิปสภา สภาก็มีทั้งวิป ที่คาดว่าน่าจะเป็นวิปฝ่ายค้านก็คือในส่วนของวิปของ8พรรค ที่จับมือกันเซ็นMOUในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วก็วิป ของพรรค ที่เป็นขั้วรัฐบาลเก่า เพื่อที่จะหารือเรื่องนี้ว่าเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติในการเสนอชื่อคุณพิธาเข้าสู่การโหวตของการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทุกคนก็ออกมาบอกกับสื่อมวลชนว่าไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ก็เลยมีข้อตกลงร่วมกันว่าเช้าวันนี้อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้น ก็คือว่าจะมีการเปิดให้มีการอภิปราย หาเหตุหาผลว่าใช่ญัตติหรือไม่ใช่ญัตติกัน2ชั่วโมง แล้วประธานสภา ก็จะใช้ระเบียบวาระการประชุม ของรัฐสภาข้อที่41ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้อ่านให้ฟังไปแล้ว วินิจฉัย เพราะเรื่องนี้อยู่ที่อำนาจของประธานวินิจฉัย ว่าใช่หรือไม่ใช่ นะฮะ หรือประธานอาจจะบอกว่าไม่ วินิจฉัยให้ มีการลงมติ ก็อาจมีความเป็นไปได้ นะครับก็ อาจมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย เท่าที่ติดตามมาช่วงเช้าเนี่ย มันยังไม่เข้าสู่กระบวนการตรงนั้นเนี่ย ในการที่จะ สรุปไปหารือตรงเป้าไปที่ว่าการเสนอคุณพิธาเมื่อวันที่13เสนอชื่อคุณพิธาเมื่อวันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมามันเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติ มันก็เลยประท้วงกันอยู่ คลำหาทางออกในเรื่องนี้กันอยู่ ในส่วนของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องติดตามดูกันไปแล้วครับว่าตรงนี้จะไป บรรลุ จุด หาทางออกจากสถานการณ์ติดขัดว่าด้วยเรื่องญัตติหรือไม่ญัตติเนี่ยตรงไหนเพราะฉะนั้นต้องติดตามมัน ด้วยความใจเย็น นะครับด้วยความใจเย็นและถ้ามอง อีกมุมหนึ่งก็ทำให้เราเข้าใจความสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญระเบียบวาระ ข้อบังคับการประชุมของสภาแล้วก็รัฐสภา แล้วเราจะได้เห็นพฤติกรรมการแสดงออก ของบรรดาผู้ทรงเกียรติในรัฐสภา บางทีบางคนเนี่ยต้องขออนุญาตที่จะอธิบายแทนก่อน เห็นเขาอภิปรายด้วยท่าทีขึงขัง นะครับดูดุดันเนี่ยบางคนมันเป็นธรรมชาติในการพูดเหมือนเราดูนักไฮปาร์ค บนเวทีการชุมนุมของทุกฝั่งฝ่าย ทุกสีเสื้อ เวลาเข้าไปอภิปรายในสภาฉันใดก็ฉันนั้นจะมีท่าทีลีลาแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปสรุปอะไรว่าโอ๊ยทำไมดูเถื่อนดูถอยดูก้าวร้าวเหมือนที่ คนในสังคมโซเชียลพยายามจะสรุปคนนั้นพยายามจะสรุปคนนี้ ใครสื่อสารอะไรมา ถ้าเห็นต่างจากตัวเองหรือเห็นต่างจากความเชื่อของตัวเองก็จะมองว่าคนนั้นมันใช้ไม่ได้คนนี้มันไม่ดีคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นคนนี้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีทัศนคติและมีมุมมองในลักษณะนี้ มันจะพา สังคมไทยเราออกจากความขัดแย้งลำบาก ถ้าจะนำพาสังคมไปสู่ความขัดแย้งผมคิดว่า ในส่วนของพี่น้องประชาชนคนที่ติดตามการเมืองคนที่ติดตามสภาพกระแสสังคมเนี่ย ต้องคลี่คลายความขัดแย้ง หรือคลี่คลายการกวดขันคนอื่นก่อน มันมีศัพท์ฝ่ายซ้ายเขาบอกไว้ว่า คนเราต้องรู้จักกวดขันตนเองผ่อนปรนผู้อื่น คือเราจะต้องมีวินัยในตัวเองในเรื่องต่างๆแต่คนอื่นเนี่ยเราก็อย่าไปจ้องจับผิดพยายามมองแบบเข้าใจด้วย มองเขาแบบเข้าใจ เพราะอีกมุมหนึ่ง คนอื่นเขาก็จะมองเราไม่ต่างจากที่เรามองเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยนำไปสู่ความขัดแย้งมันก็เลยไม่สามารถที่จะหาทางออกจากสถานการณ์ความขัดแย้ง เราต้องยอมรับกันโดยตรงนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ย สถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของบ้านเราเนี่ยมันกลับมาสู่จุด เรียกว่าตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองระหว่างสีเสื้อ หรือระหว่างผู้เห็นต่างทางการเมืองในกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับได้ ดูเหมือนใช้คำนะครับว่าได้ดูเหมือนสงบไปพักหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับมาอีก มันกลับมาด้วยความขัดแย้ง ความเห็นต่างทางการเมืองแม้ว่าตอนนี้ยังอยู่ใน การเมืองในระบบรัฐสภาและในห้องประชุมรัฐสภาแต่เราก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าให้ กระจายออกมา ด้านนอกจากความขัดแย้งกลายเป็นความโกรธเกลียดและทำร้ายกันที่ด้านนอกมันจะส่งผล ร้ายต่อประเทศชาติแล้วก็ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับเอาละครับช่วงที่3สายตรงจากสภาของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดลงแล้วรายการนี้เป็นความร่วมมือของวิทยุ FM 105 Smile Thailand ร่วมกับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย หมดเวลาแล้วครับผมสุปันรักเชื้อและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus